สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยังอยู่กับเรา 3 คนนะคะ กับการแข่งขัน B-Side Sport Golf Battle ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 3 หรือว่า episode ที่ 3 แล้ว เป็นยังไงกันคะสองสาว ผ่านมา 2 episode เหล็กสั้น ต่ำกว่า 100 หลา
ยังไม่มีคะแนนเลยอ่ะ
โอ้ยโปรเชอรี่ค่ะ อะไรคะ อะไรคะ
อันนี้อะไรสู้ตาย
นำสองแต้ม
โอ
อ๋อ
แล้วค่ะ
้ยตายแล้วคุณเขาได้ไปแล้ว 2 แต้มจาก 2 episode 2 สัปดาห์ติดกัน แต่ไม่เป็นไรโปรเชอรี่ วันนี้เนี่ยเรามีโจทย์ใหม่มาอีกแล้ว
ค่ะ
ทุกๆ สัปดาห์โจทย์เราก็จะ challenge กันไปเรื่อยๆ สัปดาห์นี้นะคะ โจทย์ของเราก็คือ ระยะเอ่อ150
ค่ะ
ถึง 200 หลา อ
อืม
ืม ก็ต้องเป็นเหล็กยาวขึ้นมา
เหล็กยาวหัวไม้แฟร์เวย์อะไรอย่างนี้อืม
อืม เออเนาะใช่ใช่ เจอบ่อยไหม ระยะ 150ถึง200 หลา
ตัวฉันที่เจอบ่อย เขาเป็นคนตีค่อนข้างแบบระยะแบบสั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วผู้ฟองอ่ะ
น้อยนะความจริง ความจริงใช้เหล็กยาวน้อยมาก จะใช้ก็ต่อเมื่อพาสามยาวหรือว่าประมาณนี้มากกว่า
แต่ระยะนี้ก็เป็นระยะที่อาจจะเจอในพาสามอยู่บ้างถูกไหม
ใช่ใช่ภาษามยาวอ่า
ใช่ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้พาสามมันก็ไกลขึ้นเรื่อย
เออเนาะเป็น power game มากขึ้น
อืม
ดังนั้นตั้งว่าเหล็กยาวเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในในเกม
ๆอืม
ที่เราก็ต้องแบบมาคอยดูอยู่ตลอดว่าผลงานเราเป็นยังไงเนาะ
อืม
ใช่ใช่
อ่ะ เรามาตามธรรมเนียมนะ เดี๋ยวเรามา pre-test กันก่อนดีกว่า เพราะเราจะได้แบบ warm up ไง
โอเค
เอาจริง pre-test ก็คือการ warm up แหละของทั้งสองคนนะคะ แต่ว่า
อ่ะ ฟองเริ่มก่อนมาสอง EP ละ เราให้พี่เชอรี่
อ่า
อ่าได้
เริ่มก่อน
ให้สิทธิ์ความเป็นพี่แล้วกัน
ได้
โอเค
ไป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 
ไม่ honor แล้วเหรอ
สู้ๆนะคะ
จริงใจไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
ไปเจอพี่ป้อมพี่ป้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ยังอยู่ด้วยกันยังอยู่ด้วยกัน นี่คืออีกอีกหนึ่งสัปดาห์ที่พี่ป้อมอยู่กับเรานะคะ เพราะว่ายังไงพี่ป้อมต้องคอยดูตัวเลขให้ซะหน่อย ว่าสองคนนี้เป็นยังไง
ใช่
เมื่อกี้เขาบอกกันไปแล้วค่ะพี่ป้อม โปรฟองกับโปรเชอรี่คนนี้เขาไม่ค่อยเจอเหล็กยาว
อืม
คุณคนนี้เขาเจอบ่อย
คือ
จริงๆเนี่ยพูดตลอดนะ
ก็
ว่าชำนาญมาทุกระยะแล้ว ยังไม่มีคะแนนเลย
โชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อยอ่าอ่าอ่า
โอเค ขอระยะค่ะขอ
อ่ะพร้อมนะครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทเลย
ห้าลูกเหมือนเดิมนะคะ
ระยะ
ห้าลูกหมดเลยครับ pre-test ครับ
ให้ให้ให้ลอง โอเคโอเค
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหลาครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหรา
ก็น่าจะใกล้ ๆ กับสัปดาห์ที่แล้วเนอะ
ใช่อัน
ร้อยห้า
อัน
นี้ยังยังใกล้
สิบเอ็ดหลา
นี้น่าจะใกล้สุดแล้วแหละ
เคียง
เนอะร้อยห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดคือต่ำที่สุดที่เขาให้แล้ว
pre-test กันก่อนนะครับ ให้นักกีฬาได้ลอง
ใช่แล้ว
warm ระยะต่างๆกันนะครับ
จะได้เหล็กคุ้นเคยกับเหล็กด้วยเนาะ
อืม
สุดจะวินค่ะร้อยสามสิบห้า
อ๋อ
มันคือระยะ carry นะคะ
ผิดเหล็กหรือเปล่า
อย่าลืมนะคะ
ตกใจเมื่อกี้
ลืมไหมคะ
นึกว่าตีไปร้อยเก้าสิบห้าหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
ต่อไปเป็นระยะ 195 หลา อันนี้ก็จะแบบ
อุ้ยร้อยเก้าสิบห้าของผู้หญิงถือว่าไกล
เหนื่อยค่อนข้างเหนื่อย
เหนื่อย
ไกล
ตี
แล้วถ้าเป็นโปร
นิดนึง
driver ได้ปะ
ผู้ชายล่ะคะโปรผู้ชายเขาใช้อะไรกันคะพี่ป้อม
195 หลาก็ประมาณเหล็กหกครับ
อ๋อ
เหล็กหก
โปรผู้ชายกับโปรผู้หญิงเขาจะห่างกันประมาณกี่เบอร์คะตามเหล็ก
ก็ตามตามระยะที่ห่างกันจาก tee off เนี่ยก็ประมาณสัก 400ถึง500 หลา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เบอร์หนึ่งก็ประมาณสัก 30
สามสิบหลา
ประมาณ
ประมาณนะ
20ถึง 30 หลา
ถ้าเกิดว่าร้อยเก้าห้าเหล็กหกเนี่ย เหล็กหกคงตีได้ร้อยหกสิบ
อ่าใช่ครับเป็น
ก็สักประมาณ
เออ
ตัวเลขเดียวกันเลย
สามสิบวาลาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ เป็น 189 หลานะครับ
โปรผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พวกหัวไม้เขาจะดีดีเนาะพี่ป้อม เกี่ยวไหมว่ามุมการเข้าของไม้เขาเนี่ยเป็นมุมราบกว่าผู้ชาย
เป็นมุมเสย
ใช้บ่อย
เอาเหรอ
ใช่บ่อยตีบ่อย <laughs> ตีบ่อยนะครับ แต่
เพราะว่า
เออ
แต่เชื่อไหมครับว่าตามสถิติแล้วครับ ก็คือว่าอย่างเช่นตอนที่ถ่ายทอดสดหรือนับจำนวนคนที่เข้าไปดูในการแข่งขันเนี่ย ผู้ชมเนี่ยมักจะชอบดูกอล์ฟผู้หญิงมากกว่ากอล์ฟผู้ชาย
เออเนาะ
เพราะว่าสนุกสนุกกว่า
สวย
ใช่ครับสวย
จริงสวยด้วย คนนี้เขารับเลยค่ะ สวย
เราจะรับแทนทุกคนไว้เอง
แล้วก็เกมเนี่ยก็ใกล้เคียงกับทางที่ทาง amateur เล่นอยู่
อ่าใช่
ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ระยะเนาะ
เอ้ยใช่ครับ เราไปดูเกมแบบสวยงาม
เอามาปรับใช้ได้ง่ายกว่าของผู้ชายโบผู้ชายเนาะ
ใช่ครับ เพราะผู้ชายเหมือนจะแบบ
โอ้โห
เกินความเป็นจริงไปอะเออมันเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช็อตมันยากช็อตมันไอ้นี่เกินไป
โคชลี่เจอแต่ระยะซ้อมโหดๆนะเนี่ยร้อยเก้าสิบห้า
สอง
อืมอืม
ใช่แต่สังเกตนะครับว่าสกอร์ใน85 เลยที่ลูกที่แล้ว
โอ้โห
สกอร์สูงนะครับเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดหลาลูกสุดท้าย
นี่ต้องตีเต็มเบอร์ไหน
ใช้ได้ใช้ได้ห้าสิบเก้า
อืม
ห้าสิบเก้าจุดแปด
สกอร์ก็อยู่ที่ประมาณ 60 60 คะแนนนะครับ
อืม
ก็ยังยังสกอร์ก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างค่อนข้างมาตรฐาน
มาตรฐานใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่พี่ป้อมบอกว่าเอ่อ
นะค่อนข้างมาตรฐานเลย
episode แรกใช่ไหมคะ สกอร์จะอยู่ที่ประมาณ 70 ประมาณนี้ใช่ไหม แต่พอเหล็กยาวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแป้งว่า
มันก็จะลดลง
ค่าเฉลี่ยก็อาจจะต้องลดลงด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่เพราะความแม่นยำเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับระยะที่ตี
อ่า
ยิ่งตีไกลความแม่นยำก็จะยิ่งน้อยลง
อ้าวอันนี้ตาฟองใช่ไหม
เท่าที่สังเกตเมื่อกี้โปรเชอรี่คือแบบระยะตีค่อนข้างสม่ำเสมอ
นะครับ ใช่ครับ
แล้วก็ swing speed เขาเรียกอะไร tempo สิเนาะ
ใช่ครับจังหวะในการตีใช่ครับค่อนข้างดีเลยนะครับระยะแรกนะครับร้อยเจ็ดสิบหลาของปัวปอง
เออสม่ำเสมอจังหวะดีมาก รู้สึกไงคะทำไมมีความหอบ
โห
หอบหอบหอบตีหัวไม้มาห้าช็อตติด
อุ้ย เหล็กนี้สุด
ร้อยเจ็ดสิบโหคนนี้เขาหยิบเหล็กอะพี่ป้อม
แต่สังเกตแล้วเหล็กยาวแอบสังเกตเหล็กยาวนิดนึง
ยาว
ดูสวิงที่หนักแน่นนะครับ
อือหือ carry ร้อยห้าสิบเอ็ดหลา หายไปเพียงยี่สิบหลาเท่านั้น
นี่คือไม่น่าจะ on นะคะเพื่อนค่ะ
ระวัง
เอาตีวางดี
อ๋อตีวาง
ข้างหน้ามี
กว่า
ตีวางก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปชิป
น้ำ
ใช่เพราะว่า episode แรกเขาตีระยะต่ำกว่าร้อยดีก็เลยต้องไปวางก่อนหนึ่งที
เราชิปดี
เป็น
วางก่อน
เป็น strategy นะครับ
strategy
อ
เออมาแล้วมา
ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่
ืม
แล้วใช้ได้ใช้ได้
เก้าสิบสองอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ต่อไปร้อยหกสิบห้า
เฮ้ย carry มันต้องอันนี้แหละ
จะสังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย แอบคิดอยู่ในใจนะครับว่าน่าอาจจะเป็นจังหวะหรือระยะที่โปรฟอร์มเขาไม่ชอบ
ไม่ค่อยเจอด้วยใช่
ไม่ค่อยได้ตีเนอะใช่ไหมนะครับ
เฮ้ย
ใช้ได้
ร้อยแปดสิบสอง
กลับดูดีกลับดู
อืม
ไม่ถึงแล้วอะไม่ร้อยแปดสองต้อง
ดี
ร้อยแปดสิบสองหลานะครับ
มีห้าแล้ว
จริงๆแล้ว
สกอร์สูงเลยนะพอ
ระยะระยะขนาดนี้ครับ ก็คิดซะว่าตีเราจะได้เจอประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นของสิบแปดหลุม ประมาณสี่หลุมไม่เกินสามถึงสี่หลุมไม่เกินนะครับ
มีตีแทงด้วยหัวไม้ตีแทงด้วยเทคนิคนี้
อือหือแทงเลยค่ะ แทงเลยไปเลยค่ะ
โอ้โห ร้อยเก้าสิบ
นี่ไงตะกี้เราตีไปร้อยเก้าสิบสี่ถ้าเราทำเหมือนเดิมได้
อ๋ออันนี้
เราจะต้องได้ใกล้เคียงอันเดิมมาก
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ
โอ้โหใช้ได้
เป็นเล่นไหม
เจ็ดสิบแปด
ใช้ได้
โอ้เจ็ดสิบแปด
คะแนนนะครับ
เวลา
สูงมาก
เวลา pre-test นี่ทำได้ดีตลอด
เอ้ย แต่ว่าเวลาตีจริงเขาก็ใช้ได
แต่เออ
้
อืม ก็
พี่ป้อมคะ
ตอนตอนนี้เรา pre-check กันแล้วเรียบร้อยนะครับ
ลอง ใช่
ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะเห็นว่าสกอร์ของโปรฟองค่อนข้างดี แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อื ม
มันคือ pre-test
ไม่มีผลอะไรนะอย่าเพิ่งเชิดค่ะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีผลอะไรนะคะ เรายังมีช่วง
มาพร้อม
เดี๋ยวก่อน โอ้โหย
มีเสียงกรอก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 เลยนะเมื่อกี้มีเสียงกรอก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 เลยนะเมื่อกี้
ไหนๆทุกทุก episode ที่ผ่านมาเนาะโปรฟองเขาไปก่อนไงเขาแบบให้ความกดดันคุณมาก้อนเบ้อเร่อเลยอะ
อ่า โอเค ได้
คราวนี้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวคราวนี้จะไปก่อนบ้าง
คุณ ใช่
ก้าวขาขวาขึ้นก่อน
ยังไม่จบ ยังไม่จบยังเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อยู่
จริงจริงจริงลองลอง
โปรเชอรี่ฝากเอา pressure ก้อนใหญ่ๆไปไว้ที่เขาบ้าง
step แรกเลย ขวา
อืม
โอเค เอาจริงแล้วนะคะโปรเชอรี่
เอาจริงค่ะ
พร้อมไหมครับ หรือว่าจะ
พร้อมค่ะ
warm up ก่อนพร้อมเลย
ไม่ค่ะไปเลยค่ะ
โอเค ไปกันเลยนะครับ
มาลูกไปค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหลาครับ
ตีอะไรเนี่ย
อยากจะไปเป็นแคดดี้ให้ยังไม่
อืม
มีลมปะเนี่ย
แต่ว่าชวน
จะเช็คลง
ชวนคิดนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ดูโปรทั้งสองท่านตีมาเนี่ย routine เหมือนเดิมทุกครั้งเลย
อื
นะครับก็ความเป็นมืออาชีพอะนะฮะใช่ไหมฮะ
ม ใช่ใช่ใช่
อันนี้ต้องต้องชมเลยนะครับ
นุ้ย
เฮ้ย
โอเค
ใกล้เคียงร้อยห้าสิบสามหลาครับ
ร้อยห้าสิบสาม
รรบกวนโปรป้อมคอยเตือนโปรเชอรี่ด้วยนะคะ
ตีอะไรดี อะไรคะ
ชอบดูผิดช่องค่ะ เขาตีไประยะเก่าของ
เนี่ยครับ
เนี่ย
เขานะคะตอนแรก
จะคอยเตือนระยะตลอดเวลาครับ
จน
ช็อตนี้ร้อยห้าสิบสามหลานะคะ
จนถึง
ตอนนี้ต้องตีร้อยร้อยห้าสิบสามใช่ไหม
ใช่ครับ
จนถึง EP 3 แล้วยังดูผิดช่องอยู่ โอเชอรี่ขาไม่ได้แล้วนะคะ
อายตัวเอง อายตัวเองมากเลย
Carry หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับโอเค
โอเค
ต่อไปเป็นระยะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหลาครับ อันนี้ใช้ utility ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็คือจะมาแทนเหล็กห้าค่ะ
อ๋อใช้เหล็กห้า
ใช่
แต่ผมใช้เลขห้า
ของโปรพองจะเป็นเหล็กมากกว่าในถุงของโปรเชอรี่จะเป็นหัวไม้เนาะ
ประมาณมากกว่า
อืมนักเลงหัวไม้
ขึ้นอยู่
นักเลงหัวไม้ค่ะ
ไปที่อ๋อใช่ครับ
ตีไม่โดนอ่ะ
ไม่โดน
อืม ไม่เป็นไรครับยังมีต่อครับ
นี่อ่อนให้อ่อนให้
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหลานะครับ
เราอ่อนให้เขาไม่ได้แล้วนะ
อ่อนให้ไปตลอดแล้วนะ จะทั้งสาม EP เลยนะ
ร้อยเจ็ดสิบแปดหลาโปรเชอรี่ใช้อะไรครับ
อันนี้ใช้ไม้ห้าค่ะ
หัวไม้ห้า carry ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหลานะครับ
เตือน
เตือนด้วย
ดูดีดูดี โอ้โห
โอ
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
ต้องเตือนบ่อยๆแล้วค่ะ
้
ร้อยเก้าสิบสาม
ร้อยแปดสิบสามจุดสี่ระยะต่อไปเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ
โอ้
ยังเป็นหัวไม้ห้าเหมือนเดิมนะฮะ ใช่ไหมฮะ
ไม้ห้าเหมือนเดิม
ขอเต็มเต็มโดนๆเลยค่ะโปรเชอรี่ค่ะ
โอเค
ปักทีได้ไหมเนี่ย
โดนไหมโดนไหมลูกนี้
หลังลูก
หลังลูกไปนิด
นิด
ใช้ได้
นึง
นึงนะครับ
ใช้ได้
แต่สกอร์ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ห้าสิบเก้าจุดแปด
จุดแปด
เท่าเดิมเลยหรือเปล่า
ราคาใช่ครับ
ใกล้เคียงเนาะ
สกอร์เท่าเดิมเลย
เออเท่าเดิมเลย
เท่ากับตอนที่ pre-test ไปเลย
ใช่ใช่
อุ้ยตะกี้อุ้ยตะกี้ขวาตะกี้ก็ขวา
เอ้ยตีสม่ำเสมอ
เอาอีกแล้ว เอาอีกยังไม่จบ
อ่าเรามาดู
พร้อมค่ะ
ในยังค่ะขอดู
Combine Score
อ๋อ
Combine Score ของ Pro Cherry นะครับ อยู่ที่ 59 59.8 นะครับ แล้วก็
แค่สิบ
Estimate Handicap เนี่ยอยู่ที่ 11นะว่าอย่างที่อย่างที่บอกให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับว่าระยะยิ่งไกลเนี่ย
อืม
ความยากมันยิ่งเยอะขึ้น
ใช
ใช่ใช่ค่ะ
่
นะครับ ซึ่งจริงๆ
ไม้ก็ยาวขึ้น
ใช่ครับ
Contact Point ก็จะมีความแม่นยำลดลงถูกไหมคะ
ยากขึ้น ใช่ครับเพราะว่าไม้ที่ยาวขึ้นเนี่ย swing plane เนี่ยก็จะมีความแบนมากขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าลูกกอล์ฟเนี่ยอยู่บนพื้น
อ่า
ลองนึกภาพว่าไม้ที่แบนลงมาแล้วลูกกอล์ฟอยู่กับพื้นเนี่ยมันสอดเข้าไปที่ใต้ลูกยากขึ้น
ค่ะเท่ากับว่าอันนี้คือเป็นตัวเลขที่รับได้เลยใช้ได้เลยทีเดียว
นะครับ ใช่ครับเป็นตัวเลขที่ดีเลยครับเป็นตัวเลขที่ดีเลยครับ
อ่าโอเค เอาค่ะ ลูกพี่ค่ะ พ่อปอง
โอเค ขอป้อม save ก่อนนะครับ นิดนึง ขอทำลายจังหวะการแข่งก่อนนะครับ นิดนึง
เฮ้ยดีใจอ่ะทุกคน
ทุกคนเชียร์เราอยู่ใช่ไหม
เราก็แอบดีใจเล็กๆว่าทุกคนแบบ
รู้สึกว่าหลังๆแล้ว
เข้าข้างเรา
หลังๆแล้วทีมเชอรี่นะคะมา
รู้สึกจะมานะฮะ
เอาละค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับปอปองครับ
เฉยๆมากค่ะ
โอ้โห
อืม
รู้หรือยังว่าทำไมทุกคนเชียร์โปรเชอรี่
หมั่นไส้อ่ะ
พร้อมนะ เริ่มครับ
พร้อมค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหลา
ร้อยห้าสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหลา carry นะครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนเหล็ก
ใช้เหล็กอะไรครับ
เหล็กหกค่ะ
เหล็กหกที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหลา ปกติเหล็กหกตีระยะเท่าไหร่ครับเนี่ย
ระยะใช้ได้เลยเนาะ
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอะค่ะ
นั่นแน่
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้เก้าสิบสองคะแนนเลย
ของแท้เลยนะเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้ขี้
โหดโหด
แล้วเขาให้เราตีครั้งที่สองเป็นร้อยห้าสิบห้าเหรอคะ
โม้นะ
ใช่ครับครั้งที่สองร้อยห้าสิบห้าครับ
อ้าวแล้วให้เราตีเท่าเดิม
เอาตีเท่าเดิม ตีให้เหมือนเดิมเมื่อกี้อะ
ทำได้เปล่า
เป๊ะเลยอะ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
โอ้โห
เฮ้ยทำไมไปนู่นเลยเหรอ
เดี๋ยวนะคะ
ตื่นเต้นหรือเปล่าครับเนี่ย
แบบแรงอยู่ดีๆก็แรงเยอะ
ใช่แอบตื่นเต้น
พี่ป้อมมันมีมันมีมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไกลไปไหม
มันมีผลไหมเรื่องอะดรีนาลีนเวลาเราตี
มีมีผลครับ เพราะว่า ball speed ที่เกิดขึ้นอ่ะ ball speed ยิ่งเร็วระยะยิ่งไกลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ball speed ที่เกิดขึ้นอ่ะคือเราอาจจะฮิตโดนกลางหน้าไม้ แล้วก็ได้
อ๋อ
คาเฟ speed ที่มันเร็วขึ้นนะครับ
หัวใจสูบฉีดมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ระยะมันก็เลยล้นไปเลยอะครับ
ทำไมเขาให้ระยะเราสั้นกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ ไม่ มันไม่แฟร์เลยอ่ะ
เรากลับมาเหล็กอีกแล้วอะ
ร้อยห้าสิบห้าหลาเหมือนเดิมนะครับ
ทำไมมัน
ทำไม
ร้อยห้าสิบหกโอ้โ
มัน
เก้าสิบเก้า
เดี๋ยวก่อน
หสุดยอด
เก้าสิบเก้า
นี่เป็น นี่เป็นช็อตที่ดีที่สุดเท่าที่มีมาเลยใช่ไหม 99
คนตียังงงเลยค่ะ ตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเกิดว่าลูกนี้พอดีอีกเนี่ย
พี่ป้อม
มันคือการ confirm ว่าขาขวานะคะ
เฮ้ยเมื่อกี้ขาขวาขึ้นเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนพี่ป้อมมีอีกหนึ่งคำถามก่อนที่ฟองจะตี
ครับผม
มีใครตีได้ 100 คะแนนไหมคะ
มีนะครับมี
อ๋อเหรอ มีด้วยใช่ไหม
มีครับมี
ถ้าระยะมันพอดีมันจะหนึ่งร้อย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวทำให้ดู
นั่นแน่
ไม่ถึง
โอ้โห
โอ
โอ
สกอร์
้
้
สูง
ทุก
ยสูงมาก
ย
คน
ครับ
โหดอ่ะ
เอาจริงๆเราแอบรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะบอกว่าทั้งขี้โมด้วยทั้งเก่งด้วย
ค่ะกันค่ะ
เอ๊ะ
ใช่ไหมพี่ป้อง
ยอมเลย
เหมือนชม
ชมใช่ไหม
อ่ะ
ชมชมสิฝั่งเฮฟวีเวทเขาไปไกลแล้วว่า
ชมเนอะ
เออ
โบเชอรี่
อ้าวตกลงนี่แบ่งฝั่งกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ก็เขาเป็นคนตั้งอ่ะ
เราเป็นฝั่งเฮฟวีเวท
เอ้ย lightweight lightweight
เออ
เฮ้ย
นี่
ไม่ได้แล้วล่ะค่ะโปรเชอรี่ค่ะ ฝั่ง lightweight ของเรา
ยังค่ะ
ต้อง
นี่เพิ่ง episode ที่สามอืม
อ่าใช่ใช่ episode ที่ 3 ขอบอกเป็น
เหลืออีกตั้งเจ็ด
spoil เล็กน้อยแล้วกันว่า EP หลังๆ เนี้ยคะแนนไม่ใช่แค่ double นะ มี triple ด้วย
อืม
ใครที่กำลังเชียร์โปรเชอรี่อยู่ขอบอกว่าอย่าเพิ่งถอดใจ
อืม
ใช่ไหม
เชียร์กันต่อนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนโปรฟองไปตี
ย้ายทีมได้นะคะ
เหมือนในละครเลยเนอะนางเอกอะชอบโดนทำร้ายตอนแรกๆอะแล้วตอนจบก็กลายเป็นแบบ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ อ๋อ อันนี้ชมใช่ไหม
ใช่ปะ
เขาหมายถึงเราหรือเปล่า
อ่ะ
ไม่น่าจะใช่
เอาละค่ะ นี่คือความสนุกของ
เออ
episode ที่ 3 นะคะ กับ B-Side Sport Golf Battle ยังไงเนี่ย อย่างที่บอกว่าต้องติดตามมาก ๆ คนนี้เขาต้องการ
เดี๋ยวไปซ้อมใหม่ก่อน
กำลังใจ
เดี๋ยวไปซ้อมก่อน
สู้ไหมสู้ไหม
ไม่ต้องมานวดฉัน
เอาเป็นว่าฝากติดตามกันต่อด้วยนะคะ ทางเพจ Facebook B Side Sport ของเรานะคะ ก็จะมีเอ่อการ on air อยู่ทุกสัปดาห์เลย แล้วก็ทาง YouTube B Side Sport ด้วยนะคะ วันนี้เราสี่คนเนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนไปให้กำลังใจโปรเชอรี่ก่อน ไม่ได้เชียร์โปรฟองแล้วแหละตอนนี้ใจมาที่โปรเชอรี่แล้ว สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เชียร์ตัวเองก็ได้ ค่ะ เชียร์ตัวเองก็ได้โด
<laughs>